สึกออกจากความเป็นพระแล้วนะคะสำหรับอดีตพระอลงกตชื่อเล่นชื่อจอร์จเดี๋ยวขอเรียกว่าทิดจอร์จกันแล้วกันเพราะว่าในข่าวมันจะมีคนชื่ออลงกตสองคนเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน
อืม ครับ อ๋อแยกกันไปเลยก็คนหนึ่งอลงกตอีกคนหนึ่งทิดจอร์จ
ใช่ก็คือ คนหนึ่งก็ อลงกตที่เสียชีวิตไปแล้วกับอีกคนนึงเรียกว่าจอร์จก็แล้วกันที่เป็นอดีตพระเมื่อวานนี้ปรากฏคลิปวิดีโอออกมานะคะหลังจากที่ถูกตำรวจกองปราบเข้าไปคุมตัวแล้วก็แจ้งข้อหาสี่ข้อหาหนักทั้งฟอกเงินสมคบฟอกเงินปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเบียดบังทรัพย์เป็นของตนหลังจากที่ตำรวจสอบปากคำอดีตพระอลงกตยอมสึกเป็นทิศนะคะแต่ว่าก่อนที่จะสึกขอเทศนาให้กับตำรวจฟังค่ะระบุว่าบวชทำประโยชน์มาสามสิบปีก็ยอมรับว่าในบางเรื่องบางอย่างมีข้อบกพร่องผิดพลาดไปอยากให้ทำความเข้าใจว่าทุกอย่างมีสองด้านเหมือนเรื่องนี้มีทั้งทางธรรมและทางโลก
อ่า
แด่ท่านพระมหาเถระพระสังฆาธิการ ด้วยความเคารพอย่างสูง ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกๆคน วันนี้ หลวงพ่อรู้สึกมี ความสุขนะ ที่ได้มีโอกาสได้บอกเล่าเรื่องราว ที่จะเป็นการรักษาซึ่งศรัทธา ของญาติโยมพุทธศาสนิกชนคนไทยทั้งหลาย ด้วยเหตุที่ว่า หลวงพ่อได้ ทำงาน ที่เป็นประโยชน์มา มากกว่าสามสิบปี
อืมเรื่องผิดก็มีมากเช่นเดียวกัน
ค่ะ หลังจากนั้นก็ปรากฏภาพถอดผ้าเหลืองออกนะคะใส่ชุดเหมือนเป็นฆราวาสทั่วไปค่ะเป็นชุดขาวที่ทางตำรวจเนี่ยหามาให้ แล้วก็ลาศึกออกมาเป็นทิดอลงกตหรือว่าทิดจอร์จเรียกตามชื่อเล่นก็แล้วกันนะคะส่วนเรื่องทางคดีค่ะทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่เข้าไปร่วมสอบปากคำนะคะ บอกว่ายอมลาสิกขายินดีเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายโดยที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้บังคับขู่เข็น ก่อนหน้านี้เนี่ยทิดจอร์จหรืออดีตพระอลงกตก็พูดเรื่องการสร้างความดีงามมาโดยตลอดแต่ภายหลังยอมรับว่าพอมีเรื่องเงินบริจาคเงินทำบุญเข้ามาที่วัดจำนวนมากหลักหลายล้านอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้กระทำความผิดเลยยอมสำนึกผิดลาสิกขาพอเงินเข้ามาจำนวนมากเป็นเงินก้อนที่มันมีมูลค่ามากๆอาจจะเกิดกิเลสไม่ได้มีความยับยั้งชั่งใจจนเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นซื้อที่ดินซื้อสนามบอลลงทุนในรูปแบบบริษัทในระหว่างการให้สัมภาษณ์ค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งน่าจะเป็นลูกศิษย์ของทิดจอร์จนะคะเดินมาโวยวายกลางวงสัมภาษณ์เลยค่ะ
เก่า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 
ไม่ใช่ใช่สื่อหรือเปล่าครับ
เก่าอยู่ไหมฮะ
อ๋อเอางี้เอางี้เอางี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดำเนินการตามกฎหมายนะครับตามกฎหมาย
การตามกฎหมายใช่ไหมคะทำอะไรบ้างคะกระบวนการขั้นตอนต่อไป
ครับ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้คุยกันเดี๋ยวขอพาสื่อก่อนเดี๋ยวไปคุยนอกรอบ
สื่อเหมือนกันค่ะอันนี้อะไรคะเป็นสื่อเหมือนกันไหมคะ อ้าวทำไมมาทำงี้อ่ะ
สื่อจากไหนอ่ะ
พี่พี่
สิบหกคืออะไรอ่ะ สิบหกคืออะไรอ่ะ
พี่ออกไปก่อนครับพี่ออกก่อน เดี๋ยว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 นอกรอบครับ
แล้วก็ยืนฟังอยู่นานนะคะยืนอยู่ตรงวงนักข่าวตอนแรกท่านจรูญเกียรติก็เลยถามว่าคุณเป็นสื่อหรือเปล่าเป็นนักข่าวหรือเปล่าเพราะปัจจุบันบางทีมีนักข่าวออนไลน์ที่เขาใช้มือถือในการบันทึกภาพปรากฏว่าไม่ใช่ในระหว่างการแถลงข่าวโวยวายใส่ตำรวจค่ะมีรายงานว่าข้อมูลการสอบปากคำของทิดจอร์จอดีตพระอลงกตให้การรับสารภาพนะคะระบุว่าชื่อเดิมของตัวเองคือเกรียงไกรเพชรแก้วชื่อเล่นชื่อจอร์จเป็นชาวขอนแก่นเรียนที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยแล้วก็ไปต่อระดับปวชที่เกษตรบ้านกลางที่พิษณุโลกแต่ว่าเรียนไม่จบหลักสูตรระหว่างนั้นไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกินเอาไว้ที่อำเภอเมืองขอนแก่นแต่ไม่ได้ไปเกณฑ์โดยระบุว่าช่วงปี
อืม ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ไปทำงานที่มาเลเซียเขียนแบบสร้างตึกแฝดปริโตนัสมีภาพอยู่นะคะเป็นตึกที่มีชื่อเสียงมาก ของมาเลเซีย และหลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เดินทางกลับไทยผ่านช่องทางทางธรรมชาติมากับคณะผู้แสวงบุญและหลังจากนั้นตนเองก็บวชเป็นพระ และก็เปลี่ยนชื่อเป็นอลงกตพลมุกเพื่อหนีทหาร ส่วนที่ใช้ชื่ออลงกตพลมุกเนื่องจากว่า เป็นเพื่อนกับอลงกตพลมุกรู้จักกันตอนเรียนที่แก่นนครวิทยาลัยค่ะโดยที่อลงกตพลมุกตัวจริงๆที่เขาเพิ่งตายไปเมื่อสองปีก่อนไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าถูกอดีตพระสวมรอยใช้ชื่อนี้ส่วนข้อมูลที่ปรากฏในใบสุทธิยอมรับว่ากรอกข้อมูลเขียนข้อมูลลงไปในเอกสารนั้นด้วยตัวเองทั้งหมด
อืม แต่ก็เศร้านะก็คือเพื่อนกันแท้ๆ
และ เออ
ค่ะ
เป็นเพื่อนรักด้วย แล้วก็เอาทุกอย่างมาสวมหมดเลย
และที่ฮือฮาก็
ครับ
เออ
คือ ไปเขียนแบบสร้างตึกแฝดปิโตนัส
ต้องจบวิศวกรจบสถาปัตย์ระดับไหนถึงจะได้ไป
มันเป็น
เออ
โอ้โห เป็นทีมออกแบบตึกเปโตรนาสเนี่ย
ซึ่งมันก็ไม่สอดคล้องกับการรับสารภาพก่อนหน้านี้ว่าเรียนปวชแต่เรียนไม่จบ
เออ
แล้วไปสร้างตึกแฝดสูงขนาดนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าเรื่องคำสารภาพอ่ะอาจจะต้องฟังแล้วเดี๋ยวดูข้อมูลใหม่อีกทีหนึ่งด้วยเพื่อประกอบกับหลักฐานต่างๆ
ใช่ ครับ
แล้วปีที่บอกไปทำกับปีที่ทำจริงก็ไม่สอดคล้องกันด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งล่าสุดพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพเนี่ยบอกว่าจากการสอบปากคำทั้งคู่ของทิดจอร์จแล้วก็หมอบีทั้งคู่ก็ยังอยู่ในอาการเครียด แล้วก็วิตกกังวลนะครับเนื่องจากว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ทั้งคู่กำลังเจอแต่เบื้องต้นคือปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งคู่มีหลายคำถามที่ยังไม่ได้ตอบเดี๋ยวจะให้ทนายความทำเป็นเอกสารชี้แจงภายในสามสิบวันส่วนการออกหมายจับบุคคลใกล้ชิดผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องแกะรอยข้อมูลการสืบสวนเพิ่มเติมน่าจะมีคนที่เกี่ยวข้องเส้นทางการเงินกับหมอบีประมาณสัก สามถึงสี่ คนเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนว่าจะมีรายละเอียดส่วนไหนบ้างมีกระแสข่าวมาอีกนะครับว่ามีดารานักร้องแล้วอินฟลูเกี่ยวข้องกับเส้นทางการเงินนี้ด้วยไหมเดี๋ยวให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเพราะว่ากองปราบรับผิดชอบเส้นทางการเงินของหมอบีแล้วก็ทิดจอร์จเท่านั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ตรวจสอบแล้วเส้นทางการเงินคร่าวๆสามร้อยกว่าล้านจะเชื่อมโยงไปไหนเดี๋ยวไล่กันต่อส่วนที่ทิดจอร์จบอกว่าไปออกแบบตึกปิโตรนัสที่มาเลเซียอันนี้สังคมให้ความสนใจต้องไปตรวจสอบต่อยังไม่ได้ยืนยันแต่มันเป็นเพียงสิ่งที่ทิดจอร์จเขากล่าวอ้าง
อืม
ไม่ใช่เนื้อหาในคดีก็พูดคุยเมื่อวานตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบให้ได้ความชัดเจนต่อนะครับแต่หลังจากนี้จะมีการออกหมายจับเฟสสองไหมเดี๋ยวให้ตามกันคาดว่าน่าจะมีแน่ๆ
ในส่วนเรื่องการให้การเนี่ยเวลาเราสอบความให้การในฐานะผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ให้การในเรื่องรายละเอียดที่ถูกกล่าวหานะครับเราถามไป หลายคำถามเนี่ยเขาก็ บอกว่าเดี๋ยวให้ทนายความทำ คำให้การเป็นเอกสารมาแจ้งเราภายในสามสิบวัน
ปฏิเสธหมดทุกข้อกล่าวหาเลย
ครับปฏิเสธอยู่แล้วครับ
ทั้งหมอบีด้วย
ครับ
ทั้งเลย
ไม่มีส่วนไหนที่ยอมรับเลยใช่ไหม
ไม่ครับก็ในทางคดีที่ทางคดีที่เขาถูกกล่าวหาเนี่ยเขาก็ปฏิเสธครับในเบื้องต้นที่เราสืบสวนสอบสวนแกะข้อมูลเนี่ยเราเห็นบุคคลที่ใกล้ชิดแล้วล่ะนะครับแต่เราต้องการความชัดเจนในเรื่องของพยานหลักฐานอีกบางส่วนเท่านั้นเองว่า เขาอยู่ในข่ายที่เป็นผู้ทำผิดด้วยหรือไม่นะครับก็อันนี้ก็ขอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ
พวกสโมสรต่างๆโรงเรียนต่างๆเนี่ยเป็นหน้าที่ของปปงครับว่าจะยึดหรือไม่ยึด
อ๋อแล้ว ล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมตอนประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีหลังจากที่ทิดจอร์จเนี่ยรับสารภาพทั้งหมดเลยแต่รับสารภาพจริงหรือไม่จริงไม่รู้นะฮะเพราะไอ้เรื่องตึกเปโตรนาสเนี่ยก็ยังเป็นที่เคลือบแคลงสงสัยแต่ว่าประมาณ หกโมงยี่สิบ มีศิษยานุศิษย์ของทิดจอร์จเนี่ยเดินทางไปที่กองปราบแล้วก็เตรียมพวกผ้าห่มหมอนที่นอนเอามาให้ทิดอลงกตหลับนอนคืนหนึ่งแล้วก็ดูบรรยากาศนะครับคือเขาก็บอกว่าเอามาให้หลวงพ่อซึ่งตอนนี้ทนายเนี่ยอยู่ระหว่างการหารือแนวทางในการขอประกันตัวและการต่อสู้ทางกฎหมายนะฮะ
อืมส่วนทางทนายความค่ะหลังจากที่เดินทางไปพบกับลูกความดรยุทธนามาสำราญก็ให้ข้อมูลสั้นๆนะคะว่า ในระหว่างการสอบปากคำอดีตพระอลงกตหรือว่าทิดจอร์จท่านก็มีความสบายใจส่วนเรื่องการต่อสู้คดีหลังจากนี้เดี๋ยวต้องรอให้กระบวนการสอบสวนมันแล้วเสร็จก่อนแล้วก็ต้องรอการสอบสวนเคสของหมอบีให้เสร็จด้วยส่วนเรื่องเส้นทางการเงินต่างๆก็เชื่อว่าทิดจอร์จจะสามารถชี้แจงได้ลองดูบรรยากาศที่ผู้สื่อข่าวสอบถามค่ะ
กังวลอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ครับท่านสบายใจครับครับ
สบายใจอ๋อค่ะอื
ใช่ครับใช่ครับ
ในในส่วนของการต่อสู้ทางคดีหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เดี๋ยวรอการสอบสวนให้แล้วเสร็จก่อนนะฮะ
อืม
หลวงพ่อมีสีหน้าอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อดีครับดีครับกำลังใจดีมากกำลังใจดีมากครับ
ดีนะไม่ได้กังวลอดีต
ค่ะ
แกได้ญาติเยอะได้เข้าพบอะไรหรือยังครับ
ครับครับ อ๋อก็คือท่านให้โอกาสเข้าพบอยู่นะครับตอนนี้ไม่มีปัญหาครับ
อืมแนวทางการต่อสู้ทางคดีหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ยังครับยังครับเพราะยังสอบสวนอ่าอีกบุคคลหนึ่งยังไม่เสร็จ
อืม
ส่วนทนายความของหมอบีหรือว่านายเสกสรรครับคุณกสารปัญญาชัยรักษาบอกว่าหมอบีให้ปากคำไปแล้วสิบกว่าชั่วโมงยังไม่ได้คุยกันเลยก็ยังไม่ได้อยู่ในขั้นตอนของการยื่นประกันตัวข้อหาอะไรก็ยังไม่ทราบยังไม่ได้คุยก็เป็นไปตามกระบวนการของศาลหลักฐานที่นำมาก็ยังไม่ได้นำมาโชว์ล่าสุดนะครับแต่ผู้สื่อข่าวก็ถามบอกตอนแรกเหมือนจะไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เลยทำไมตอนนี้เหมือนดูให้ความร่วมมือดีจังทนายบอกยังไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าจากการสอบปากคำแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะได้รับการประกันตัวหรือเปล่าขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนนะครับ
อืม
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปค้นจุดต่างๆตอนสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาก็ไปเจอจุดตรวจจุดที่หนึ่งกับจุดที่ห้าว่ามีเอกสารส่วนหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องมีหนังสือมีนิตยสารรายละเอียดเกี่ยวกับโครงสร้างต่างๆของวัดแล้วก็วัตถุพยานบางส่วนที่นำเก็บเข้ามาที่กองปราบเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมแล้วเช้าวันนี้ฮะคุณผู้ชมหลังจากที่โอ้โหเอกสงเอกสารมากันเป็นลังๆแล้วใส่รถเข็นกันมาเนี่ยเช้าวันนี้ปรากฏว่า แปดโมงครึ่งยังคงมีบรรดาศิษยานุศิษย์ของทิดจอร์จนะฮะเดินทางมาที่กองปราบหนึ่งในนั้นก็คือคุณชัยแกบอกว่าทราบข่าวเนี่ยตกใจแล้วก็เป็นห่วงคือนอกจากเป็นห่วงตัวของทิดจอร์จแล้วยังเป็นห่วงคนป่วยเด็กคนชราที่ท่านดูแลอยู่นักข่าวก็เลยสอบถามเอาจริงๆพี่ชัยยังศรัทธา ทิดจอร์จอยู่ไหมแกยอมรับนะฮะยังศรัทธาอยู่คือไม่รู้หรอกเบื้องลึกเบื้องหลังท่านเป็นยังไงแต่ไม่ได้ผิดหวังเพราะท่านก็น่าจะมีเหตุผลของท่านเราก็มองแค่ตอนที่ท่านช่วยเหลือสังคม
จะมาให้กำลังใจหลวงพ่อนะครับถ้าท่านรู้ว่า ท่านโดนจับที่นี่ก็เลยเป็นห่วงตกใจครับห่วงห่วงคนป่วยกับเด็กๆพวกเด็กๆแล้วก็คนป่วยคนชราที่หลวงพ่อดูแลอยู่พวกสัตว์เลี้ยงต่างๆแล้วก็ทีมงาน ที่ทำงานกับหลวงพ่อไม่รู้จะ เขาจะทำยังไงไอ้เรื่องเรื่องคดีความอะไรผมไม่ขอพูดดีกว่านะแต่ว่ายังเราก็ยังศรัทธา
ก็มีรายงานนะคุณผู้ชมว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยตัวของทิดจอร์จนั่งขัดสมาธิอยู่ในห้องขังเนี่ย สงบจิตสงบใจ ตลอดเวลาทั้งคืนเลยจนถึงเช้าส่วนหมอบีหลับปกติแล้วก็ไม่ได้มีการขออะไรเป็นพิเศษ
อืมคุณผู้ชมคะหลังจากนั้นค่ะตอนเช้า สิบโมงตำรวจคุมตัวทิดจอร์จกับหมอบี ไปส่งศาลฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะคะนำตัวทิดจอร์จอดีตพระอลงกตออกมาเป็นคนแรกเลยผู้สื่อข่าวสังเกตเห็นว่าใส่เสื้อสีน้ำตาลกางเกงสีน้ำตาลเข้มแต่ว่าเอาผ้าห่มสีส้มเข้มเกือบเกือบน้ำตาลนะคะ เอามาห่มคลุมร่างกายด้วย คือดูเผินๆหรือว่าถ้าผู้สื่อข่าวไม่ได้ระบุพิกัดชัดเจนมาว่ามันคือผ้าห่มผ้าเช็ดตัว
ได้เลยทุกคนนะ
ดูเผินๆจะเหมือนจีวรพระเหมือนกันนะคะ
นี่เหมือนใส่สบงอยู่เลย
เออเออเออ ผู้สื่อข่าวบอกว่าเป็นเป็นผ้าห่มแต่ว่ามันเป็นสีส้ม นักข่าวพยายามสอบถามค่ะนักข่าวตรงบริเวณนั้นแต่ว่าทิดจอร์จโบกมือเฉยๆนะคะไม่ได้ตอบอะไรมีเพียงแค่ตอบคำถามเดียวค่ะเพราะผู้สื่อข่าวถามว่าไปศาลใช่ไหมตอบเพียงแค่ว่าใช่ไปศาล
ได้เลยทุกคนนะ
รับสารภาพไหมคะหรือยังไงไหมคะ หรือว่ากังวลอะไรไหมคะ รับสารภาพไหมคะ
มันเป็นจริงตามที่เขากล่าวหาไหมครับ
วันนี้เสียใจไหมคะที่ต้องเลิกเป็นพระแล้วอะ
ครับครับพอแล้วครับพอแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นศาลไม่ทันครับ
เสียใจใช่ไหมคะเสียใจไหมคะที่ต้องเลิกเป็นพระแล้วอะค่ะ
พอแล้วครับก็ไปไกลครับ
จะกลับมาบวชอีกรอบไหมครับ
พอแล้วครับ ครับครับ
เสียดายโอกาสไหมคะที่ไม่ได้ทำเพื่อสังคมแล้วอะค่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษนะครับ ครับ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 
หลังจากนั้นเอาหมอบีออกมาเป็นคนที่สองนะคะหมอบีก็ไม่ตอบคำถามอะไรเช่นเดียวกันค่ะเพียงแค่ยิ้มเท่านั้นแล้วก็รีบขึ้นรถไปเลย
หมอบีอยากพูด หมอบีครับหมอบีครับ หมอบีอยากพูดอะไรไหมครับหมอบี หมอบีอยากพูดบอกอะไรสังคมหน่อยไหมครับหมอบีครับ
ก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชนนะคะ
อืม
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการของเจ้าหน้าที่ในการเอาตัวส่งศาลเพื่อฝากขัง
ก็ เห็นว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยคัดค้านการประกันตัวเพราะว่าตอนที่มีการเข้าไปควบคุมตัวทิดจอร์จตอนที่ยังเป็นหลวงพ่ออลงกตเนี่ยคือออกจากวัดประมาณตีหนึ่งพร้อมกับเงินแสนกว่าบาทเนี่ยลักษณะคล้ายกับการหลบหนีหรือไม่ก็เลยต้องมีการคัดค้านการประกันตัวไว้ก่อนแต่เรื่องนี้โอ้โหมันมันดราม่าสุดๆจริงๆอย่างก่อนละครเลย
อืม ใช่